สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ วันนี้ เป็นวันที่ ยังไงล่ะ เรามาเจอกันที่โรงเรียนของกัปตันนะคะ ของน้องกัปตันเนาะ ที่ท่านเห็นนี้คือรถโดยสาร3คันรถนะคะ คือเด็กๆจะไปทัศนศึกษากันนะคะนี่ ตอนนี้มาประชุม มารวมตัวกันอยู่ใต้อาคารนะคะ น้องกัปตันก็จะอยู่ข้างหลังนะคะ กับแห้งเจียนะสองคนเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็รอเพื่อนๆ เด็กๆเข้ามารอเพื่อนๆให้ครบทีมนะคะ ทางนู้นก็จะเป็น ของคุณครูคณะคุณครู แล้วก็ แม่ๆป้าๆนะคะ มารอส่งเด็กๆขึ้นรถเนาะ ดู ตื่นเต้น เด็กๆตื่นเต้นเสียงเจี๊ยวจ้าวเลยนะคะตอนนี้ <laughs> ไปทัศนศึกษาก็ เด็กๆก็จะไปหลายๆที่อยู่นะคะ วันนี้ประมาณ 4-5 ที่ได้เนาะ ไปในจังหวัดสกลนครนี้นะคะ รถที่เด็กๆจะไปก็เป็นแบบนี้นะคะ รถเหมือนรถสองแถวรถ นะคะ 3คันรถ นี่นะคะ จะถามว่าคุณครูไปเยอะไหม ก็ไปเยอะอยู่นะคะ วันนี้เพราะว่าเด็กๆไปเยอะไปตั้งแต่ชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถม 6นี่นะคะ เสียงเจี๊ยวจ้าวเด็กตื่นเต้น หลายท่านหลายผู้ปกครองหลายท่านก็กำชับลูกหลานเขาเนาะอย่างเช่นหนูด้วยก็กำชับเด็กเหมือนกันว่า ตรงไหนเป็นจุดอันตรายคือห้ามไปใกล้เนาะ แล้วก็กำชับลูกหลานของเรา นี่ก็แม่แม่ป้าป้านะคะ รอส่งนะคะ รอส่งเด็กๆขึ้นรถเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตอนเด็กๆขึ้นรถดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราว่าไปตรงจุดนั้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะทุกท่าน ชั้นป.2 กับป.3 ออกมาละขึ้นรถคันแรกนะคะ ก็คือ คันนี้นะคะ คันแรก คนนี้คือผอ.ของโรงเรียนนะคะผอ.หญิง อันนี้ก็คุณครูประจำชั้นป.2 ของเด็กๆนะคะ เด็กๆมากันแล้ว เป็นยังไงลูก จะไปแล้ว ค่ะ พี่ๆชั้นป.อนุบาลคันที่2คันที่3นะคะ อ๋อตื่นเต้นคึกคัก <laughs> อันนี้ก็คุณครูนะคะ ประจำรถนะคะ
กระเป๋าอย่าเพิ่ง โอเค หาที่นั่งให้ได้ เลื่อนเข้าไปให้มันชิดเลย
นี่นะคะ <laughs>
เลื่อนเข้าไป ไปนั่งก่อนเด็กๆไปนั่ง
กัปตันเนาะกัปตันนั่งคันนี้นะคะ
เต้ถุงดำถุงดำ ที่คือคันนี้บอก
มีแม่ครัวด้วยนะคะแม่ครัวก็ขึ้นนะคะ คุณครูแม่ครัว อยู่คันนี้นะคะ
บักมากระเป๋าเลยนะ ไป
น้องกัปตันอยู่คันที่หนึ่งนะคะ ไหนอะ อยู่ไหนอะ ถ้าปวดหัวอยากอ้วก เอาขอยากับครูนะครูมี ถ้ารู้ว่าเมารถนะ โอเค เฮ้ย
ห้ามห้าม ถอดเสื้อมามันร้อนนะ ถอดออกเสื้อเลย
คันนี้ก็จะมี คุณครูอยู่ มีผอ.ด้วยนะคะคันนี้ 1 2 3 4คุณครู4แม่ครัว2นะคะ คันนี้ ทางนี้ก็เต็มนะคะชั้นอนุบาลกับชั้นปนะคะป.3 ป.4ทางนู้นป.5 ป.6นะคะทางนู้นก็เต็มแล้วเตรียมตัวแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้คุณครูกำลังเช็คชื่อนะคะตอนนี้
ต่อแถวต่อแถว ไม่เช็คชื่ออยู่นี่ ธัญรัตน์ ธัญรัตน์โลสุอาน ธรรมริตา เจริญไทยไทยเจริญ แม่แม่ก่อน ไม่อย่างป่าบูทองป่าทองป่าทองใส่
อันนี้คุณขับรถนะคะส่งนักเรียน <laughs> ปิดประตูด้วยนะคะให้ความปลอดภัยเนาะ
ห้าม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 
อันนี้คือผอ.นะคะคนนี้
ใส่ในกระเป๋าไว้ ล็อกกระเป๋า หามเอ้ย เป๋าล็อกกระเป๋าพายไอายเด้ พายไว้นะ พายไว้ เออ ดูม่วงมันปิวเลย ใส่ในกระเป๋าก่อนใส่ในกระเป๋าก่อนม่วงไอ้ฮะฮะ
ตอนนี้ ได้เวลาแล้วนะคะ ได้เวลาแล้วเด็กๆขึ้นรถครบกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เต็มรถเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ทุกคัน3คันเนาะ
ฮะบ๊ายบาย
บาย ไปแล้วนะคะ ได้เวลาแล้ว
หยุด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 เนี่ยสุภาพ
น้องกัปตันไปก่อนแล้วนะคะ ทางโน้นเนาะ <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายอยู่บ๊ายบายอยู่ทางนั้น <laughs> ไปแล้วนะคะ ส่วนรถคันนี้คือคุณครู รอคุณครูนะคะ รถคันที่2คันนี้คุณครูมีอยู่3ท่านนะคะ คันนี้ 3-4 ท่านนะคะ คันนี้ แล้วมาดู หมุน นู่นนะคะกำลังขยับ รออยู่นะคะ ไปแล้ว โอ้3ท่านรถคันนี้ คันที่2ส่วนคันที่3นี่คุณครูจะมีอยู่ 1 2 3 4 ท่านนะคะ แล้วก็ตามหลังอีก1คันนะคะ คุณครูก็เยอะอยู่นะคะ โอเค ไปแล้วเด็กๆ ไปเที่ยวทัศนศึกษาไปประมาณ 4-5 ที่ค่ะ ในจังหวัดสกลนครนะคะ ไปแล้วทางนู้นตอนแรกก็จอดรอกันต้องไป ไล่ๆกันพร้อมๆกันเนาะ เด็กๆไปแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็ตอนเย็น จะมากี่โมงยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อที่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้หนูก็ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แม่กลับกันแล้ว